พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในเกมคู่ที่เตะกันเร็วเลยครับในค่ำคืนวันเสาร์นะครับก็เป็นคู่แรกและก็เป็นคู่ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเอเวอร์ตันซึ่งเพิ่งจะไล่ราฟาเอล เบนิเตสออกนะครับพวกเขานั้นจะต้องลงสนามเจอกับแอสตันวิลล่า ลูกทีมของสตีเวนเจอราร์ดนะครับที่ฟอร์มกำลังดีทีเดียวนะครับไปเยือนเอเวอร์ตันที่กำลังย่ำแย่ ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับในเกมนัดนี้นะครับโดยทางฝั่งของเอเวอร์ตันนั้นผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับทางด้านของอลัน ฟาเบียนเดลส์ อันวาเอกาซี่ก็ก็ไม่อยู่นะครับ กิฟเฟซิกุซันเองก็ไม่น่าจะลงสนามได้ในเกมนี้เรียกว่าแดนกลางค่อนข้างจะยวบยาบทีเดียวนะครับสำหรับเอเวอร์ตัน ขณะที่ทางฝั่งของแอสตันวิลล่านะครับพวกเขานั้น จะไม่มีสองคนที่ไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับนั่นคือเบอร์ตันทาเร่แล้วก็เตอร์ซเก้นะครับแต่ว่าตัวหลักอื่นๆนั้นอยู่กันครบ ฟิลิเป้คูตินโญ่เองเกมนี้จริงๆแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลง สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับแต่คาดว่าเจอราร์ดน่าจะให้เป็นสำรองเพื่อรอให้เข้ากับระบบของทีมแล้วก็ความฟิตให้มันคงที่กว่านี้นะครับ ข่าวดีสุดๆคือจอห์นแม็กกินนะครับกลับมาจากโทษแบนแล้วนะครับได้ลงสนามแทนที่ของ มอร์แกนแซนซองอย่างแน่นอนนะครับในเกมนัดนี้ก็เรียกว่าจะได้ลงมาเป็นกำลังหลักในตัวรุกของแอสตันวิลล่าเช่นเดิมแหละครับ ส่วนลูกาดีนะครับโอกาสลงสนามเจอทีมเก่านั้นค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้เห็นแล้วครับว่าเอเวอร์ตันนั้นปล่อยผู้เล่นผิดคนออกไปแล้วนะครับลูกาดินกลับมาเจอทีมเก่านะครับในเกมนัดนี้ คู่นี้เจอกันมาใน ครึ่งซีซั่นแรกนะครับ เป็นทางด้านแอสตันวิลล่าที่ถล่มเอาชนะไปได้สามต่อศูนย์นะครับ ลูกาดีนทำประตูด้วยแต่ว่าทำเข้าประตูตัวเองนะครับในเกมนัดนั้น แอสตันวิลล่านั้นชนะในบ้านไปนะครับแต่ว่าเกมนี้ต้องไปเยือน ฟอร์มที่ผ่านมาทั้งสองทีมนะครับ โดยทั้งสองทีมฟอร์มก็ต้องถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้านับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนั้น สองเกมหลังสุดเอเวอร์ตันนั้นแพ้มารวดเลยนะครับขณะที่แอสตันวิลล่ามีกระเตื้องขึ้นมานิดหน่อยนั่นคือการ เปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ดมาสองต่อสองนะครับในเกมนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับประมาทเอเวอร์ตันไม่ได้นะครับบอลเปลี่ยนโค้ชขึ้นชื่อว่าเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชแล้วอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะครับโดยเฉพาะการได้ดันแคนเฟอร์กูสันซึ่งก่อนที่เขาจะ มารับตำแหน่งชั่วคราวครั้งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เคยทำรับตำแหน่งชั่วคราวมาแล้วแล้วก็ผลงานดีทีเดียวนะครับอาจจะได้แรงฮึดจากทางด้านของดันแคนเฟอร์กูสันในการปลุกลูกทีมให้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้แต่ว่า ฟอร์มช่วงหลังนั้นไม่ดีเลยนะครับเกมนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ว่าได้เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าแอสตันวิลล่านั้นจะดูดีกว่าก็ตาม ไปดูเรื่องของการทายสกอร์ก่อนเกมกันหน่อยนะครับมีห้ากูรูมาให้ได้ทายสกอร์กันนะครับ เริ่มต้นที่ทางด้านของพี่โทนคุงนะครับพี่โทนบอกว่าทางด้านของ แอสตันวิลล่าจะบุกมาชนะได้หนึ่งประตูต่ออ่ะสองประตูต่อหนึ่ง ขณะที่พี่กบครับกัปตันกบของเราก็ให้สกอร์เดียวกันเลยครับทางด้านของแอสตันวิลล่าชนะสองต่อหนึ่ง พี่เก่งมาสเตอร์เคบอกว่าเอเวอร์ตันจะเฉือนเอาชนะได้ครับสองต่อหนึ่ง ส่วนพี่จุนเพนโกวินก็คิดคล้ายๆกันนะครับนี่แฟนเอเวอร์ตันตัวยงบอกว่าเอเวอร์ตันนั้นเกมนี้มาครับชนะได้สองต่อหนึ่ง ส่วนตัวคิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมของเอเวอร์ตันที่เรียกศรัทธากลับมาได้นะครับ อาจจะแพ้แต่แพ้แบบมีสกอร์หรือเสมอ ก็เป็นได้ผมมองว่าเกมนี้เอเวอร์ตันยิงได้แน่ๆนะครับแต่ให้ถึงชนะไหมนั้นก็ก็ถือว่าด้วยขุมกำลังที่มีอยู่มันยากเหมือนกันนะครับแต่เกมนี้เอเวอร์ตันเอง น่าจะเล่นได้ดีแล้วก็สู้แบบสุดใจขาดดิ้นเลยเรียกว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นประมาทเอเวอร์ตันไม่ได้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับขอบคุณกับ suzuki ไว้ด้วยนะครับที่สนับสนุนคลิปในทดเวลานะครับ อี พี นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ